ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกกว่าปกติ เพราะปกติจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ อันนี้ก็ตอนแรกก็ตั้งใจจะ ตั้งช่องขึ้นมาจะเป็นพวกอุปกรณ์แคมปิ้งแล้วก็พวก firearm อาวุธปืนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว และติดตั้งนะครับ บ่อแม็ก Glock สิบเก้า Gen สี่ ของ Magpul นะครับ อันนี้ก็เป็นปืน ขนาด เก้า มม นะครับ มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ก็แต่ผมไม่ถ่ายรายละเอียดใบป สี่ ให้ดูนะครับ จะได้เป็นว่าผมไม่ได้เอาปืนเถื่อนมานะ โอเคนะ ปืนมีทะเบียนนะครับ อันนี้เดี๋ยวปิด เลขสักตัวก่อน มีทะเบียนนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเก็บใบอนุญาตก่อน นะครับ แล้วก็ เคลียร์อาวุธปืนตามกฎความปลอดภัยนะครับ ดูสไลด์นะครับ ไม่มี แม็กไม่มีนะครับ อ่ะ อีกทีหนึ่ง ลั่นไกทิ้ง โอเค นะครับ เดี๋ยวเอาแม็กออกไปที่อื่นก่อนนะครับ ระหว่างที่เราจะมาติดตั้ง ไอ้บ่อแม็กตัวนี้ก็จะฮิตในบ้านเราประมาณ สองสาม ปีก่อนนะ แต่ผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ เสริมสมรรถนะ ให้ปืนได้อย่างได้อย่างมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปืนผมค้างสไลด์ไว้ก่อน โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในนี้ ในกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยเปิด ตัวกล่องก็จะเขียนว่า Magpul นะครับ เป็น ยี่ห้อ สำนักแต่ง อาวุธปืน เรียกว่าชั้นนำดีกว่านะครับ ส่วนมากจะเป็นงานโพลิเมอร์นะ จี แอล Enhanced Magazine Well ก็จะเป็น บ่อแม็กสำหรับ ปืนพก Glock นะครับ Large Ramp Area for Easy Reloading ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรมนะครับ มันจะปาด เหมือนเป็นทางลาด อ่ะ เรียกว่าทางลาดให้ เสียบแม็กได้สะดวกขึ้นดีกว่านะครับ เผื่อเวลาฉุกเฉินหรือว่า อะดรีนาลีนหลั่งเยอะๆ แล้วเรา กล้ามเนื้อมัดเล็กมันจะไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ มันจะเป็น เป็นมัดใหญ่ที่ว่ามีแรงตื่นตัวกระตุ้นให้เราตกใจนะครับ การเสียบอาจจะเสียบผิดเสียบถูกอาจจะไม่เข้านะครับ เนี่ยมันบางเฉียบเลยเห็นไหม ตัวของโรงงานนะครับ ไม่มีบ่อแม็กมานะครับ บางๆ อ่ะ อีกข้อหนึ่งคืออะไร external dimension ก็คือเวลาเราพกซ่อนนะครับ conceal นี่คือพกซ่อน มันจะไม่เห็นไม่เห็นว่ามันโผล่เยอะ แต่ว่าตัวมันมีพื้นที่ในการเสียบแม็กได้ง่ายนะครับ โอเค ต่อไปก็วัสดุนี้ทำมาจาก โพลิเมอร์ reinforce นะครับ โครงสร้างเป็นวัสดุโพลิเมอร์เสริมแรงนะครับ ต่อไปก็สามารถใช้ได้กับ Magpul หรือว่า โอ อี เอ็ม นี่คือ Original Equipment Manufacturing นะครับ แล้วก็ Most Aftermarket คือของแต่งที่เป็นแผ่นปิดตูด ปิดตูดแม็กเนี่ยเนี่ยตัวนี้แผ่นปิดตูดของโรงงานของแต่งของ Magpul สามารถใช้ร่วมกับ บ่อแม็กตัวนี้ได้ ต่อไปก็สามารถใช้ได้กับของแต่งที่เป็นแมกกาซีนเสริม บวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะ โอเค ต่อไปก็เป็นการ easy installation คือติดตั้งได้ง่ายนะครับ อ่ะ อันนี้มันจะวงไว้เลยว่า Glock สิบเก้า Gen สี่ เท่านั้น Gen สาม กับ Gen สี่ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ทรงคนละแบบเลยตัวด้ามนะครับ ข้างนี้มีอะไรบ้าง ก็จะบอกรุ่นว่า Mac เก้าห้าศูนย์ Enhanced Magazine สำหรับ Glock Gen สี่ นะครับ ด้านหลังก็เป็น number รุ่นนะครับ Mac เก้าห้าศูนย์ สำหรับ สิบเก้า Gen สี่ Glock ยี่สิบสาม Gen สี่ สามสิบสอง Gen สี่ นะครับ บอกว่าอะไรนี่ อ่ะ Magpul บ่อแม็กเนี่ย สามารถใช้ได้กับบ่อแม็กเดิมๆนะ ไม่ไม่รวมไอ้ backstrap ตรงนี้ที่ว่าเป็นตัวเสริมหลังด้ามครับนะครับ ต้องปรับแต่งนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะบอกว่าไออุปกรณ์เนี้ยเกี่ยวกับการควบคุมอาวุธข้ามชาตินะครับ ต้องได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงอีเขาเรียกนะ Defense ป้องกันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ เป็นพวกอาวุธอุปกรณ์ควบคุมแล้วกันอ่ะนะครับสำหรับการ export re-export transfer or retransfer นะครับ ต้องต้องมีใบอนุญาตก่อนนะครับ แต่ว่าก็มีขายบ้านเราธรรมดา โอเค ถ้าเขาไม่ให้ขายเขาก็อยู่ลำบากบริษัทเขานะ อ่ะในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีบ่อแม็กนะครับ แต่อันนี้ผมผมใช้นานแล้วแหละ ประมาณ สองสาม ปีละ อันนี้ก็จะมีแคตตาล็อกหรือเปล่า หรือว่าเป็นคู่มือ โอเค แล้วประแจผมทำหายไปแล้วนะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นชาร์ตสำหรับของผมรุ่น เก้าห้าศูนย์ ใช่ไหม เขาจะใช้ได้กับ สิบเก้า Gen สี่ ยี่สิบสาม Gen สี่ ดูไล่ลงมา ว่ารุ่นไหนบ่อแม็กของ Magpul รุ่นไหนใช้กับปืนรุ่นไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งอ่าที่ฮิตฮิตคือ สิบเก้า Gen สาม ต้องใช้รุ่น เก้าสี่ศูนย์ นะครับ Gen สี่ ก็เป็น เก้าห้าศูนย์ อีกตัวนึงเป็น สิบเจ็ด ที่ว่าฮิตกันในบ้านเราก็เป็น Mac เก้าศูนย์แปด สำหรับ Gen สาม แล้วก็ เก้าสามสอง สำหรับ Gen สี่ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไร อ่ะเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มนะครับ เคลียร์ปืน ว่าปืนไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะ เขาบอกว่าอันนี้เลยโน้ตเลยนะครับ Magpul บ่อแม็ก สิบเก้า Gen สี่ เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับ Backstrap ต้องมีการ modify ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องรับความเสี่ยงเองนะ เขาเตือนแล้ว โอเค step แรกเขาบอกว่าให้เอาตัวด้านหน้าของเนี่ยครับ ด้านคลิปปืนเนี่ย ช่วงนี้นะ กับบ่อแม็กของเรา มันจะมีบ่ารับอยู่นี่ ถ้ามองดีๆนะครับ เกี่ยวเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็ทำให้เหมือนเหมือนจุดหมุน จุดหมุนคืออย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เสียบเข้าไปในปืน อันนี้ผมสรุปเลยนะ จากนั้นข้อสอง ให้ใช้สกรูที่เขาให้มาในตัวเนี่ยแหละ ไขเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวประแจเบอร์ สามทับสามสิบสอง นะครับ นี่จะเป็นสหรัฐอเมริกาจะเป็นหน่วยหุน แล้วก็ไขเข้าไปจนหัวเสมอ ไม่ต้องขันไม่ต้องขันแรงมากนะครับ เขาบอกว่าจะทำความเสียหายให้กับบ่อแม็กนะ ผมไปเกลียวทองเหลืองมันจะยันแตกก่อนนะผมว่า ข้อสามก็ตรวจสอบว่าปืนใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาในส่วนขั้นตอนติดตั้งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมปลดสไลด์ออกมาเลยแล้วกันนะ มันจะได้ทำงาน จริงๆมันก็ใส่ได้เลยแหละ เบาๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าจะได้ถือไม่ล้นไม่ล้นเฟรมแล้วกันนะ อ่ะข้อแรกเขาบอกว่าให้เอาตัวด้านหน้าของปืนเนี่ยมาเกี่ยวเข้ากับด้านหน้าของบอลแม็ก ซึ่งจะมีบ่ารับอยู่นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นจุดหมุนเข้าไปปึ๊บ จากนั้นให้ดูสกรูนี้ เห็นไหมครับ ตรงรูเป๊ะเลย ไขสกรูที่เขาให้มานะ แล้วก็เอาประแจ ประแจหุน สามทับสามสิบสอง ขันเข้าไปเลย ผมทำหกเหลี่ยมมันหายนะ ไม่หายหรอกแต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนนะครับ มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไม่เป็นไร อ่า อันนี้ก็คือเรียบร้อยอยู่แล้ว เดี๋ยวผมลองเสียบแม็กให้ดูนะครับ อืม นี่ ไม่หลุดแน่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ใส่สไลด์ ไม่ขี้เกียจไปหาลูกซ้อมนะ ลูกลูกดัมมี่อ่ะเดี๋ยวผมใส่ลูกจริงเลยอ่ะเนี่ยเข้าไหม เข้านะครับโอเค เพราะฉะนั้นป้อนไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวลองใส่แบบ บวกบวกสองนะอันนี้ โอเคไหมครับ กระสุนเข้าไปแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรปืนเคลียร์เหมือนเดิมนะครับ โอเค อ่ะ มาในส่วนของ backstrap นะครับว่าทำไมมันถึงใส่ กับ backstrap เดิมๆไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะครับ มัน อาจจะไม่พอดีหรือยังไงเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูไปด้วยกันเลย ผมเลือกเป็นแบบ Beaver Tail นะครับเพราะผมชอบ อ่ะ มันจะมีอันที่ผมทำไปแล้วกับอันที่ว่าเป็นเดิมๆของโรงงานนะ เดี๋ยวสังเกตดูตรงปลาย ของตัว backstrap นะครับเนี่ย เรียบร้อยเนียนแต่อันที่ผมทำไปแล้วคือมันจะขี้เหร่หน่อย เพื่อให้ใส่ได้พอดีอ่ะมันก็ต้องแต่งนะครับเหมือนเขาบอกแล้วว่าต้องแต่งเอง เนี่ยต้องทำให้มันบางลงนะครับมันถึงจะไม่เบียดกัน ถึงจะใส่พอดีนะโอเคเราลองใส่แบบธรรมดาก่อน แต่ตัวนี้ผมขี้เกียจถอดสลักมานะขออนุญาต ใส่เข้าไปเลยนะครับไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้เอาไปยิงข้างนอก เสียบข้างล่างก่อนลืมไม่ได้ใส่นาน อ่าโอเค นะครับเราลองดูใส่บ่อแม็กได้ไหม อันนี้คืออันที่ยังไม่ได้โมนะเนี่ยมันจะเริ่มแน่นแล้วกดไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ย มันจะยันไม่สุดเห็นไหม แต่มันฝืนใส่ได้ไหม มันก็น่าจะได้นะ แต่ผมว่าระยะยาวมันจะไม่ค่อยโอเคหรอกเดี๋ยวมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ อาจจะฉีกหรืออาจจะแตกได้นะครับ อ่ะก็ก็พอใส่ได้นะ เดี๋ยวผมลองดูรูสกรูก่อน มันไม่สุดนะครับมันเข้ามาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะรูสกรูอ่ะ มันขันเข้าไปมันจะต้องกินเนื้อ ปืนนะครับ ก็เลยต้องทำการ แต่ง โดยการทำให้ตรงนี้บางลงแล้วก็ ปาดเนื้อมันออกนะครับ เราลองดูเทียบฝั่งซ้ายคือของโรงงานฝั่งขวาคืออันที่เราปาดออกแล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ เอ็ม อันนี้มันพอดีมือผมมากกว่า นะครับ ปึ๊บ โอเคเนี่ยมันจะเป็นรอยเว้าลงมาหน่อยเห็นไหม เพื่อหลบ หลบตูดบ่อแม็กเนี่ยโค้งตรงเนี้ยเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ให้ดู ปึ๊บ นี่ครับ เห็นรูสกรู ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหม ต้องแต่งเพิ่มนะครับถึงจะใช้กับ backstrap ได้ ผมก็แต่งประมาณ สองชั่วโมงอ่ะเสร็จเรียบร้อยค่อยๆทำไปถ้ารีบเดี๋ยวพัง ขี้เกียจไปซื้อใหม่นะครับตอนใส่ก็ขันแค่พอตึงๆมือ ไม่ต้องใส่แน่นมากนี่อ่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นแบบ backstrap เบอร์ M นะครับ นี่ครับใช้ได้เห็นไหมแต่งนิดเดียว ให้มันหลบ ส่วนโค้งของบ่อแม็กเนี่ย นะครับใช้ร่วมกับ backstrap ได้แต่ว่าต้องทำการ แต่ง พลาสติกออก นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองถอดออก เพราะว่าผมว่า ไม่ใส่จะ ดูเพรียวกว่านิดนึงนะเวลา พก conceal นะครับไม่ค่อยเกะกะเท่าไหร่แล้วก็ ค่อนข้างกระชับกับมือผมแล้วนะ แต่เสริมมันก็จะแน่นแน่นเข้าอีก นะครับ ใส่แบบไม่ต้อง ใส่ backstrap นี่แหละ แล้วเรื่องใช้กับ บ่อแม็กบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า ใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับอ่ะอันนี้ผม ถอดออกมาแล้วนะเพราะตอนนี้มัน เกะกะนะครับ อ่ะ มันจะมี อันนี้ก็จะเป็นตัว กอล์ฟเซฟมา อันนี้ก็ ใช้ได้ป้อนกระสุนได้ เสียบไม่มี ค้าง ไม่มี เสียบเราเราเรียกว่าอะไรนะเสียบไม่อยู่อ่ะคือมันเสียบอยู่นะครับ ป้อนกระสุนได้ปกติอันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆก็สามารถใช้กับ บอแม็กของ Magpul ได้นะครับ โอเค แล้วบอกว่าใส่แล้วจะเสียบแม็กง่ายขึ้นจริงไหม ก็ ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองหงายให้ดู มันจะมีพื้นที่ ลาดเห็นไหม ถึงเราแบบเสียบเงี้ย มันก็เข้าเห็นปะ เสียบแบบเนี่ย ดันเข้าไปก็เข้าแล้วแต่ถ้ามันไม่มีอันนั้นอ่ะ มันจะเสียบ ยากกว่านี้นิดนึงเวลาสมมุติ เกิดเหตุการณ์แข่งขันหรือว่ายิงกันจริงๆมันจะมีอะดรีนาลีนหลั่งออกมานะครับ มันจะส่งผลให้กล้ามเนื้อหลักทำงาน เหมือนเหมือนเรา boost ขึ้นมาครับแล้วกล้ามเนื้อเล็กอ่ะมันจะ เปรี้ยๆไปไม่ได้เปรี้ยแบบเหมือน control ได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับระหว่างที่อะดรีนาลีนไม่หลั่งเนี่ย มันจะมาช่วยในตรงนี้ แต่เรื่องเสียบเร็วเสียบแม่นไม่แม่นมันอยู่ที่การฝึกอีกอีกเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาใส่ปุ๊บแล้วจะเสียบเทพเลยมันต้องต้องฝึกเหมือนเดิมเลยครับ เห็นไหมแล้วก็ ยังติดเลย เนี่ยนะครับลองดูอย่างเงี้ย ผิดด้านนะครับ แต่ถ้าเราโหลดปุ๊บเราสะบัดออก เสียบได้เลยเห็นไหม ก็ต้องฝึก แต่นี้ผมนั่งทำมันก็เลยไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเราเสียบได้เลย เราก็แค่ชำเลืองมองนิดหน่อยนะครับ เนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวมีส่วนไหนอีกนะ ตัวปืนก็จะเป็น Glock สิบเก้า Gen สี่ ยู เอส เอ นะครับ มันจะมาพร้อมศูนย์เหล็ก Night Sight นะครับ ตอนกลางคืนก็จะเป็น สาม จุดสีเขียว แล้วก็ตัว Disconnector จะเป็นขีดลบมาจากโรงงานเลย ตัวนี้ก็ แต่งไปหลายตัว เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอามาทยอยลงรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เพราะว่า ใส่ให้ดูแล้ว ใส่บ่อแม็กแล้ว อ่ะ มาพูดถึงเรื่องราคา ตอนนี้ปี สิ้นปี หกสาม ที่เห็นอยู่ในเว็บก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ช่วงที่มาแรกๆประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสองหรือสาม แต่ว่าผมว่ามี สองสาม ปีแหละอะ ตอนนั้นราคาใหม่ๆก็คือ สองพัน กว่า แล้วก็เริ่มมาถึง สองพัน แล้วปัจจุบันก็ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ตอนนั้นผม ซื้อได้แค่ประมาณ แปดร้อย นะครับ ซึ่งถูกกว่าราคาตลาดพอสมควรเลย ก็ไม่บอกแล้วกันว่าทำอย่างไรนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอจบการรีวิว แล้วก็การติดตั้งไว้ แค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหลังจะ ทำคลิป อย่างอื่นที่เกี่ยวกับส่วนประกอบ เช่นมี ตัวเข็ม มีคอม มีใส่ไฟฉาย มีติดดอทได้นะครับ รุ่นนี้ ต้องซื้อ plate มานะครับ มันจะไม่ได้เป็น มอส นะครับ Gen สี่ มอส ตรงนี้มันจะเซาะ plate มาสำหรับให้ใส่ Red Dot เล็กๆได้เลย ก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ